สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้นเจอจังฟูดของทอดก็ฉันเพื่ออยู่ไปวันๆแต่พระบางรูปตอนบ่ายซื้อน้ำปานะมาฉันน้ำหวานน้ำตาลตอนเย็นเบาหวานและความดันสุขภาพของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรม
สวัสดีครับพบกับรายการสงฆ์ไทยไกลโรคในตอนหลวงพ่อขอแชร์ครับวันนี้นัดกับพี่ไทยก็ขอเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพของพระสงฆ์ครับในวันนี้พวกเราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมไปร่วมกันสนทนาสาระกับพระอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมโภชนาซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสุขภาพของพระสงฆ์รวมถึงสุขภาพของฆราวาสอย่างพวกเราด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้มากันแค่สองคนเนาะวันนี้เรานัดพี่หมูแดงไว้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาเลยเดี๋ยวเราต้องโทรตามหน่อยแล้วว่าไปไหนแล้วเนาะ
สายเหมือนกันเนาะ
อ้าวพี่หมูแดงมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วขอโทษที่เช้าพอดีซื้อผลไม้จะไปถวายพระอาจารย์อ่ะ
โอเคโอเคอย่างนั้นเราพร้อมกันแล้วเนาะ
อืม
อย่างนั้นเราไปหาพระอาจารย์กันเลยดีกว่าไป
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรนะสาธุ
ครับวันนี้พี่แทดพี่หมูแดงแล้วก็นัทก็มากราบนมัสการพระอาจารย์นะครับพวกเรา ไม่เคยมาที่วัดนี้กันเลยเนาะก็วันนี้พวกเรา3คนก็อยากจะมาถามพูดคุยกับพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของพระสงฆ์นะครับก่อนอื่นก็อยากจะถามพระอาจารย์ก่อนว่าที่วัดที่นี่เนี่ยมีพระสงฆ์หรือเณรประมาณกี่รูปครับพระอาจารย์
อาหารเจริญพรนะ ที่วัดของเรานั้นมี พระเณรรวมกันก็60รูปโดยประมาณ
ครับ
ก็จำนวนก็ต้องบอกว่าลดลง สมัยก่อนนี่มีเยอะมากและเกือบร่วมๆ200แต่ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ60รูปนะทางพระแล้วก็น้องเณร
ครับ
สาธุ
เรื่องนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพของพระสงฆ์เนี่ยครับทางวัดได้มีการบริหารดูแลจัดการเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็โภชนาการของพระสงฆ์ยังไงบ้างครับพระอาจารย์
เจริญพรนะเป็นคำถามที่ดีฮะน่ารักมากว่า ในส่วนของวัดนั้นก็จะไม่สามารถจัดการได้โดยตรงเพราะว่าตามวินัยแล้วพระปรุงอาหารเองไม่ได้
ครับ
เมื่อเราปรุงเองไม่ได้เราก็ไปจัดการไม่ได้ พระเณรก็ยังชีพด้วยการบิณฑบาตเหมือนวัดต่างจังหวัดอื่นทั่วๆไปฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ทางวัดก็ไม่สามารถที่จะมาควบคุมได้โดยตรงเพราะว่าต้องเลี้ยงชีพด้วยการบิณฑบาตนะเจริญพรนะสาธุ
ครับ และอย่างนี้เวลาที่ญาติโยมมาถวายอาหารให้กับพระที่วัดนี้กับพระอาจารย์เนี่ยครับญาติโยมถวายอาหารอะไรให้กับพระอาจารย์บ้างครับ
อาหารที่ถวายก็เป็นอาหารทั่วๆไป ตามที่ ชุมชนนั้น ปกตินิยมทานอาหารอะไรกัน ก็จะถวายอาหารแบบนั้นให้กับพระซึ่งก็เป็นธรรมดาตั้งแต่ยุคโบราณ เคยมีพระรูปหนึ่งท่านไปขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยออกกฎออกวินัยให้พระสงฆ์บังคับให้พระสงฆ์ เป็นมังสวิรัติ
ครับ
ฉันเจเท่านั้นนะแต่พระพุทธเจ้าไม่ยอมเพราะว่าพระองค์ให้คำตอบว่า ถ้าเราไปชุมชนไหนเขากินอาหารแบบไหนนะพระก็ต้องกินอาหารแบบนั้นตามพื้นบ้านพื้นเมืองเขาไปตามนั้นเพราะฉะนั้นในละแวกนี้เขตบางรักเราเนี่ยโยมทานอาหารแบบไหนก็ใส่บาตร
ครับ
มาถวายแบบเดียวกันก็ไม่ต่างกันนะเจริญพรนะสาธุ
ครับ ครับแล้วมีอาหารที่ ได้บ่อยๆจากญาติโยมไหมครับที่เป็นอาหารยอดฮิตที่ญาติโยมชอบเอามาถวายกับพระอาจารย์
อาหารที่เจอบ่อยนะฮะในเขตเมืองหลวงก็จะต่างกับต่างจังหวัดอยู่บ้างนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นอาหารที่ส่วนใหญ่แล้วนี่ 80% ปรุงด้วยน้ำมัน
ครับ
นะฮะต่างจังหวัดก็จะไม่ค่อยเห็นนะฮะก็จะเป็นพวกปิ้งพวกแกงนะฮะหรือพวกอะไรก็แล้วแต่ที่จะไม่ค่อยใช้น้ำมันประกอบ แต่ในเมืองหลวงเราจะเจอบ่อยมากคือเป็นด้วยน้ำมันอาจจะเป็นน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันหมูอะไรอันนี้ไม่ทราบแต่ว่า เป็นอาหารที่ค่อนข้างที่จะมันแล้วก็ปรุงด้วยน้ำมันเป็นส่วนใหญ่นะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันเอื้อกับการปรุงแบบนั้นอันนี้ไม่เข้าใจไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะเป็นอาหารที่ ผ่านการปรุงด้วยน้ำมัน
อืม
ที่เจอบ่อยนะที่เจอบ่อยนะครับ
ครับ ทางญาติโยมได้ถวายอาหารกับพระอาจารย์ไปแล้วทางวัดได้มีการจัดการกับอาหารให้ถูกหลักกับโภชนาการยังไงบ้างมีไหมครับพระอาจารย์
ฮะ อ๋อฮะ คำถามดีมากนะคำถามแบบนี้นะฮะทั้งหลายก็ยังจะขอให้ความรู้ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะว่า ในการจัดการโภชนาการของพระสงฆ์เนี่ยนะฮะ คือพระพุทธเจ้าพระองค์จะจัดการ ไม่ได้ลงมารายละเอียดในทางฝั่งเหมือนเป็นโภชนาการโดยตรงนะฮะ พระองค์แนะนำให้พิจารณา เวลาพระมาพิจารณาแบบไหนคือไม่ได้ฉันเพื่อดูเป็นของประดับนะ ฮะไม่ได้เพื่อความมัวเมา อาหารนี่ดูหรูนะดูมีราคาอย่างนี้ไม่ใช่ของพระสงฆ์นะพระองค์ให้ฉันด้วยความ เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป แต่เรายังไม่ต้องไม่ลืมนะพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่าพระต้องฉันอาหารทุกอย่างที่โยมถวายใช่ไหมน้องๆมาถวายพระอาจารย์ 4-5 อย่าง ต้องฉันให้ครบทุกอย่างไม่อย่างนั้นแล้ว ถ้าคุณไม่ฉันของคนนั้นนะเขาไม่ได้บุญ <laughs> อันนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยพูดเลยนะให้พิจารณาอาหารโดยแยบคายแล้วก็ฉัน ตามอัตภาพนะ ไม่ได้บอกว่าต้องฉันทุกอย่างที่โยมมาถวายอันนี้ก็บางทีพระลูกก็ไม่เข้าใจใช่ไหมคุณต้องฉันทุกอย่างเลยนะที่โยมมาถวาย บางอย่างก็รู้ว่าไม่เหมาะกับสุขภาพของเราเองนะท่านก็จะต้องฉันเพราะว่าอนุเคราะห์ญาติโยมอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะเพราะว่าในวินัยก็แล้วแต่หรือว่าทางธรรมะพระพุทธเจ้าไม่เคยระบุเลยว่าให้ฉันทุกอย่างโยมถวาย ก็ฉันเฉพาะที่เราเห็นแล้วว่าเอื้อต่อสุขภาพนะเพราะโยมที่เขาถวายก็ด้วยศรัทธาใช่ไหมฮะก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเมื่อเราได้มาแล้วก็พิจารณาโดยแยบคายที่พระพุทธเจ้าบอกนี่ก็ เลือกฉันอาหารที่มันเหมาะเพราะฉะนั้นในทางโภชนาการเนี่ยพระพุทธเจ้าก็แนะนำให้ฉัน ด้วยการพิจารณา เพื่ออย่างพระให้เป็นไปเพราะฉะนั้นแล้วพระก็เมื่อได้มาแล้วก็แน่นอนท่านก็ พิจารณาเลือกฉันที่เหมาะกับสุขภาพของเราเองเพราะฉะนั้นในทางวัดก็จะใช้การพิจารณาโดยกว้างๆแบบนี้ซึ่งไม่มีการลงรายละเอียดเหมือนที่เราเรียนในตำราใช่ไหมฮะก็จะไม่มีก็จะแค่ ฉันพอยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นเองนะครับ
พระอาจารย์ครับผมเคยได้ยินคำนี้เขาว่า ตักบาตรอย่าถามพระครับ
โอ้
แล้วอย่างนี้ บางทีบางอาหารบางอย่างที่ญาติโยมเอามาถวายอย่างเงี้ยก็
ฮะฮะ
มันก็ไม่ส่งผลบางอย่างก็ฉันไม่ได้ก็
ฮะฮะ
ส่งผลเสียต่อสุขภาพญาติโยมก็ไม่กล้าจะถามพระอาจารย์ว่า
ฮะ
พระอาจารย์ฉันอะไรได้บ้าง
ฮะฮะ
พระอาจารย์ก็บอกญาติโยมไม่ได้เหมือนกันว่า ฉันอะไรไม่ได้บ้าง และอย่างนี้เราจะทำยังไงดีครับสำหรับผู้ที่เราจะมาถวาย
ครับตักบาตรจะถามพระคำพูดนี้พูดได้ดีมากนะครับไม่รู้ว่าใครคิดไว้ตั้งแต่ยุคโบราณนะเพราะว่ามันจะตรงตามวินัยอันดับแรกก่อนนะครับเพราะว่า โยมถวายอาหารพระเนี่ยถ้าน้องๆทำบุญที่บ้านใช่ไหมฮะหรือที่สำนักงานของเราเนี่ยที่ออฟฟิศเนี่ยพระอาจารย์พวกนี้นิมนต์ไปฉันที่ทำงานนะครับมีอาหารแบบนี้แบบนี้เตรียมไว้ถวายอันนี้ผิดวินัยพระไปฉันก็ต้องเป็นอาบัติทุกคำกลืนนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นอาบัติแค่ครั้งเดียวนะ ไปรับมาแล้วเอามาฉันก็เป็นอาบัติทุกคำกลืนเลยนะฮะอันนี้เป็นด้านของวินัย ออกชื่ออาหารไม่ได้ เราสังเกตดูว่าเวลาถวายภัตตาหารนะคำถวายภัตตาหารเนี่ยเขาใช้คำว่าภัตตาหาร เป็นคำกลางๆเขาจะไม่ระบุว่าเป็นปลาเป็นผักเป็นเนื้อใช่ไหมก็ออกชื่ออาหารไม่ได้ตักบาตรจะถามพระก็ป้องกันไม่ให้เป็นการบอกว่า ฉันต้องการฉันสิ่งนี้นะสิ่งนี้สิ่งนี้อันนี้ก็จะเป็นการ ผิดพระวินัยนะฮะเพราะฉะนั้นคำพูดนี้จึงเป็นการพูดที่ดีเพราะฉะนั้นเราถามว่า ตกลงจะทำยังไงระหว่างพระกับโยมอันนี้ก็ด้วยความเคารพในทานนะน้องๆนะ อาหารที่โยมถวายส่วนใหญ่แล้วก็ โดยธรรมชาติเนี่ย เมื่อพระได้มาแล้วเมื่อฉันแล้วก็ ถ้าปฏิบัติให้ถูกตามหลักโภชนาการใช่ไหมฮะก็จะสามารถ เผาผลาญได้ตามปกติใช่ไหม
ครับ
ไม่ตกค้างกลายเป็นพลังงานสำรองเป็นพวกไขมันพวกนี้ใช่ไหมฮะก็จะไม่ตกค้างอ่ะนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วโดยธรรมชาติถ้าพวกคุณทานได้พระก็ฉันได้ โดยส่วนใหญ่อาหารก็ไม่ใช่ว่าเป็นอาหารที่จะส่งผลเสียโดยตรงใช่ไหมฮะก็เป็นอาหารที่ฉันได้ตามปกติทั่วไป
ครับ
นะเจริญพรนะ
ครับอย่างที่ผมทราบมาก็คือพระอาจารย์เนี่ยได้เป็น ผู้ที่ขับเคลื่อนเกี่ยวกับโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคมาตั้งแต่เริ่มโครงการเลยใช่ไหมครับพระอาจารย์
เจริญพรนะไม่ขอใช้คำว่าขับเคลื่อนก็แล้วกันนะเป็นผู้เข้าร่วมในโครงการนะที่ขับเคลื่อนก็เป็นทีมงานของอาจารย์จงกิจนะ
ครับ
ที่เป็นได้ทุนใหญ่จากสสส.ตรงนี้ก็อนุโมทนาขอบคุณสสส.ด้วยนะฮะ
ครับ
โครงการนี้ก็มียุคแรกๆมาที่วัดนี้ด้วยนะก็ไปอีกวัด หลายแห่งด้วยก็ เข้าร่วมหลายรูป ในตอนนั้นนี่ขยันมาก เพราะว่าเกิดการตื่นตัว เพราะว่าเมื่อมีคนมาเข้ามาหาเราแล้วเราชวนเราดูแลสุขภาพนะ เวลาพระออกกำลังกายในแบบสมณสารูปใช่ไหมฮะ
ครับ
พระออกกำลังกายยังไงหลวงพี่วิ่งเหรอใช่ไหมฮะไม่ได้วิ่งฮะเราก็ใช้การเดินรอบพระอุโบสถ เดินรอบลานกว้างๆได้เท่าไหร่ได้กี่นาทีมีการจับเวลานะแล้วเอามาขีดตรงช่องที่ทางโครงการแจกมาแล้วเอามาขีด เราก็จะนัดกันว่าคอยล้างไปกี่เดือนกี่เดือนแล้วเอามารวมกัน ตอนนั้นปรากฏว่าสุขภาพดีมากนะทั้งหลายนะ หุ่นไม่ท้วมอย่างนี้นะ พออยู่ในโครงการเนี่ยมีกำลังใจที่จะดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นแล้วตอนหนึ่งที่ไปออกรายการทีวีที่วัดยานนาวาเนี่ยนะ ไปหนึ่งในทีมงานก็จะเป็นหมอมาจากเป็นพยาบาลมาจากโรงพยาบาลสงฆ์
ครับ
เขาบอกว่ามีโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการที่ลดน้ำหนักได้ ก็คือรับประกันเลยว่าถ้าอยู่ในโครงการเขาประมาณ1เดือนหรือว่าเดือนครึ่งลดได้กี่กิโล อันนี้พระอาจารย์ไม่แปลกใจเลยเพราะว่าเมื่อเราไปอยู่ ในโครงการ ที่คนดูแลมันมีกำลังใจทำต่อเนื่องฮะน้ำหนักมันลดได้เหมือนที่โครงการเข้ามาตอนแรกอ่ะ ก็จะหุ่นดีทุกรูปเลยนะแต่ตั้งหลังๆมาพอเริ่มห่างกันไปก็เริ่มไปปล่อยบ้าง เพราะฉะนั้นจึงขอยกย่องว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่วิเศษมากนะฮะเพราะว่า สุขภาพนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดใช่ไหมฮะที่พระพุทธเจ้ายังบอกเลยนะ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะฮะเป็นพุทธพจน์ที่เราได้ยินชินติดหูกันนะอันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆสำหรับพระสงฆ์แล้วก็ โครงการนี้ยังไปถึงการเป็นประกาศเป็นสุขภาพของพระสงฆ์ออกมาเลยนะ แล้วก็ทางสถาบันสงฆ์สูงสุดก็คือมหาเถรสมาคมท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ให้ความอุปถัมภ์นะกับโครงการนี้อย่างยอดเยี่ยม
ผมอยากจะทราบเกี่ยวกับพระอาจารย์ครับว่าพระอาจารย์มีการดูแลสุขภาพกายแล้วก็รวมถึงสุขภาพใจของพระอาจารย์อย่างไรบ้างครับพระอาจารย์
อันนี้ก็ต้องให้ความ ขอบคุณเคารพนะพระพุทธเจ้าเลย นะพระองค์ทรงระบุออกมามีหลายท่านที่เป็นนักโภชนาการก็บอกว่ายอดเยี่ยมเพราะว่าพระองค์นั้นงดให้ฉันไม่ต้องฉันมื้อเย็นเคยฟังคุณหมอบางท่านพูดว่ามื้อเย็นไม่จำเป็นต้องไปทาน เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้พลังงานต่อแล้วนะใช่ไหมก็ไม่ต้องเป็นรับสำหรับมื้อเย็นแล้วก็ยกย่องว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสุดยอดมากนะเพราะว่าให้ฉันแค่ช่วง เช้ามาจนถึงเที่ยงใช่ไหมฮะก็ให้หยุดเพราะฉะนั้นแล้วทางพอบวชเป็นพระเข้ามาอย่างพระอาจารย์เองก็ไม่ต้องไปอะไรมากก็ตามวินัยก็ จากเช้าถึงเที่ยง เลยเดินไปคุณฉันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะก็สบาย ยิ่งมาได้โครงการนี้ช่วยก็ยิ่งสบายฮะโครงการสงฆ์ไทยไกลโรค เป็นการให้ความรู้สั้นๆกระชับมากแต่มันครอบคลุมโภชนาปานะกายกิจกรรม4อย่างนี้นะฮะเอาเหมือนกับเป็นของพิเศษคู่กายพระเลยนะครับ ก็โภชนาการนี่ก็ง่ายๆมากนะ ฉันผักเป็นหญ้าฉันปลาเป็นอาหารพระก็จำง่ายใช่ไหมฮะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดน้ำปานะละน้ำตาลอันนี้มันจำง่ายนะติดหูใช่ไหมฮะแล้วก็มีโปสเตอร์แจกเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยนี่โปสเตอร์แจกเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ พระก็เก็บติดตัวไว้ได้ก็ข้อมูลที่ดีอย่างนี้ก็คือ ข้อมูลมันน้อยลูกเห็นไหมฮะ มันอ่านง่ายเห็นไหมฮะ ด้วยความเคารพนะถ้าข้อมูลเยอะเนี่ยขี้เกียจอ่านนะ เป็นแผ่นใหญ่ๆแต่ข้อมูลน้อยๆโอ้อ่านง่ายเนี่ยฮะ แล้วก็ กายะเนี่ยสุดยอดนะ ถ้าเอวขยาย สุขภาพก็สลายเนี่ยเขาเขียนท่านอย่างนี้นะแต่พระอาจารย์ก็ระบุง่ายๆว่า ถ้าเอวขยายกายพัง ให้มันกระแทกหน่อยนะฮะ อย่างนี้ก็สุดท้ายก็กิจกรรม เขาตั้งชื่อน่ารักมากสุขเริ่มเมื่อเพิ่มก้าว โอ้ฟังแล้วอยากจะเดินมากเลยนะฮะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วพระอาจารย์บวชเข้ามาก็ในวินัยก็เอื้อต่อสุขภาพอยู่แล้วฮะทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจยิ่งมาได้ของดีของวิเศษจาก สงฆ์ไทยไกลโรคเข้าไปนะโอ้ยิ่งเป็นภาคผนวกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่ทำตามระเบียบเหล่านี้ก็ ถือว่าได้โอสถที่ยอดเยี่ยมแล้วนะสำหรับพระอาจารย์นะ
พระอาจารย์ครับพวกเราอยากจะขอให้พระอาจารย์ช่วยแบ่งปันธรรมะ หลักธรรมที่สามารถประยุกต์ใช้กับการดูแลสุขภาพให้กับพวกเราแล้วก็ผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ได้ไหมครับพระอาจารย์
หลักธรรมนี้ก็ขอฝากนะเป็นหลักธรรมของ สงฆ์ไทยไกลโรคเลย หรือว่าเป็นธรรมโอสถก็แล้วกันนะ โครงการสงฆ์ไทยไกลโรคนี่เป็นหลักธรรมที่ เน้นการ ป้องกัน นะป้องกันง่ายกว่าการรักษานี่คือหลักธรรมของไทยไกลโรคนะ ป้องกันง่ายกว่าการรักษาโครงการนี้ไม่ได้มารักษาพระสงฆ์ แต่เป็นโครงการที่เข้ามาช่วยพระสงฆ์ในการสร้างกำแพงนะเหมือนกำแพงเมืองให้แข็งแกร่งนะป้องกันข้าศึก พวกเบาหวานไขมันพวกนี้นะจะเข้ามาโจมตีเมืองหลวงก็คือร่างกายเรา โครงการสงฆ์ไทยไกลโรคก็จะชวนเราป้องกัน เมื่อป้องกันเนี่ยก็จะเป็นง่ายกว่าการรักษาถ้าเราเป็นโรคเป็นรักษาพระอาจารย์ว่ามันยากนะใช่ไหมแต่ถ้าเราจะไม่เป็นเราป้องกันนะ ให้พระสงฆ์ดูแลสุขภาพ หันมาดูแลสุขภาพตามหลักโภชนา นะปานะกายกิจกรรม สี่อย่างนี้อยู่ใน วิถีชีวิตของพระและโยมนะ ของพระก็อยู่ในระเบียบที่แคบลงของโยมอาจจะกว้างหน่อยหลากหลายใช่ไหมแต่ของพระปานะก็แคบลง ควบคุมโภชนาการปานะกายะ ร่างกายนะดูแลแล้วก็สุดท้ายก็กิจกรรมออกกำลังกายทั้งพระและโยมก็ทำได้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้น ธรรมะสี่ข้อนี้นะโภชนา นะปานะกายกิจกรรม ถ้าเราดูแลให้อยู่ในปกติพระอาจารย์ถือว่าเป็นธรรมโอสถที่ยอดเยี่ยมมากนะในทั้งพระและโยมก็ขอฝากไว้นะทั้งหมด
อันนี้พวกเราก็อยากจะขอให้พระอาจารย์ฝากอะไรถึงฆราวาสที่จะ ซื้ออาหารมา ถวายให้กับพระสงฆ์นะครับมีเทคนิคหรือว่าข้อควรพิจารณาอะไรบ้างสำหรับญาติโยมที่จะถวายอาหารให้กับพระครับ
ครับ เจริญพรนะคำถามนี้ก็ดีๆมากเลยแต่ก็ตอบได้ ไม่เต็มนักเอ๊ะทำไมพระอาจารย์ตอบได้ไม่เต็มเพราะว่าโดยธรรมชาติอย่างที่เราได้ ปรารภกันในเบื้องต้นนะว่า โดยธรรมชาติพระก็จะเรียกร้อง ระบุอาหารไม่ได้ใช่ไหมแม้แต่โยมเองก็ระบุไม่ได้ เพราะฉะนั้นโยมที่ถวายอาหารพระตอนบิณฑบาตตอนเช้าทุกที่นะทุกพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ย ก่อนอื่นในฐานะพระสงฆ์รูปหนึ่งก็อนุโมทนา ต้องบอกว่าอนุโมทนาขอบคุณนะฮะที่ช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำชูพระศาสนาโดยเฉพาะให้กำลังกาย พระสงฆ์องค์น้องเณรนะที่ออกบิณฑบาตเพราะฉะนั้นแล้ว อาหารที่จะใส่บาตรนะ โดยธรรมชาติก็เป็นอาหารที่ประณีตงดงามอยู่แล้วนะตามศรัทธาเพราะฉะนั้น อาหารที่เราสามารถที่จะ ทานได้ก็อนุโมทนาที่ใส่ให้พระท่านได้ขบได้ฉันเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอาหารบางอย่างนะที่เรา รู้ว่าอาจจะไม่เหมาะไม่ควรแต่ว่าผู้ตายชอบทานอันนี้ก็ขอให้ลืมความคิดนี้เสียนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอยู่จริงในคำสอน เป็นอาหารที่เราเห็นว่าเอ๊ะเนี่ยถ้าพระเณรฉันไปมีประโยชน์นะไม่ได้ไปทำลายสุขภาพท่านก็ถวายเถอะ อาหารที่เราได้มาโดยสุจริตจิตใจสูงส่งผุดผ่องนะ พระเณรที่มารับทานมีศีลบริสุทธิ์3อย่างรวมกันได้บุญมาก ขอให้เราก็อนุโมทนานะว่าเราได้ถวายอาหาร เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะท่านทั้งหลายที่ช่วยกัน อุปถัมภ์ค้ำชูนะพระสงฆ์องค์เณรบิณฑบาตตอนเช้าอันนี้ก็อนุโมทนา
สุดท้ายนี้ครับอาจารย์อยากขอให้พระอาจารย์ฝากถึงพระสงฆ์ที่อาจจะชมรายการเราอยู่ตอนนี้นะครับในการที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็ในการขบฉันเนี่ยมีเกี่ยวกับเคล็ดลับหรือว่าข้อควรตระหนักอะไรบ้างเกี่ยวกับ เรื่องนี้ครับ
ครับสาธุนะอนุโมทนาคำตาม ก็ฝากถึงโดยเฉพาะหลวงพี่ที่อาจจะเป็น หลวงพี่ที่บวชใหม่ๆนะฮะ อาจจะได้ยินได้ฟังมาว่าโยมถวายแล้วถ้าไม่ฉันให้โยม นอกจากเสียกำลังใจแล้วก็จะเสียกำลังทานคือไม่ได้บุญ ก็ขอให้ทราบว่าคำสอนนี้ไม่มีอยู่จริงเป็นแค่คำพูดติดปากกันเท่านั้นเองนะ หลวงพี่ที่รับบาตรมาแล้วก็ไม่ต้องฉันทุกอย่างนะถ้าสังเกตดูตามต่างจังหวัด พระมีจำนวนน้อยคนถวายอาหารเยอะ ถ้าฉันครบทุกอย่างนี่ก็คงจะลำบากมากนะในการย่อยนะ หลวงพี่ได้อาหารมาแล้ว1 บาทนะเป็นบาทที่เราเอาบิณฑบาตอาจจะมีหลายอย่างใช่ไหมฮะ ไม่จำเป็นต้องฉันทุกอย่างที่ได้มานะฮะก็ใช้ตามหลักของพระพุทธเจ้าพิจารณาโดยแยบคายฉันที่เราเห็นว่าเหมาะแก่ร่างกาย ถ้าเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะอาหารสิ่งนี้รสจัดเกินไปเราก็งดเว้นใช่ไหมฮะน้ำพริกรสจัดเกินไปส้มตำรสจัดเกินไปแล้วก็งดเว้นได้ก็งดเว้น เอ๊ะทำอย่างนี้บาปไหมหลวงพี่เป็นเรื่องฉันอาหารเนี่ยอันนี้ไม่ได้บาปเพราะว่าได้อาหารมาแล้วนะในการทำบุญนิยมสำเร็จแล้วตอนแต่ใส่บาตรนะฮะเป็นบุญไปแล้วเป็นเรียกว่าเป็นกายกรรมเป็นความดีที่สร้างด้วยร่างกายฉันที่เห็นว่าเหมาะแก่ร่างกาย อย่าไปฉันเพราะว่าความเชื่อผิดว่าต้องฉันทุกอย่างนะ บางรูปเป็นกรดไหลย้อนแพทย์ก็ให้งดเว้นอาหารรสจัดใช่ไหมลูกนะพวกส้มตำน้ำพริก เออเราเป็นกรดไหลย้อนอยู่นะแต่โยมถวายมาแล้วต้องฉันต้องลุยทุกอย่างเลยอันนี้ไม่ใช่ผิดแล้ว ถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนอันนี้รสจัดนะส้มตำก็เว้นไปนะก็ฉันอาหารที่มันอ่อนๆใช่ไหมฮะพวกต้มจืดแกงจืดบางๆเบาๆอันนี้ก็เหมาะแก่ร่างกายแล้วก็ไม่ขัดต่อวินัยว่าเป็นเรื่องฉันอาหารเรื่องที่รักผักที่ชังอันนี้ไม่ใช่ขอให้หลวงพี่หลวงพ่อน้องเณรที่บวชใหม่ทุกรูปนะขอให้เข้าใจว่าเราสามารถเลือกอาหารที่เหมาะแก่อัตภาพเราได้เมื่อเรารับบิณฑบาตมาแล้วนะเจริญพรนะสาธุ
ครับ วันนี้พวกเรา3คนก็เตรียมอาหารแล้วก็ผลไม้มาถวายพระอาจารย์ด้วยครับอยากจะขออนุญาตพระอาจารย์ให้พี่หมูแดงได้ถวายข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ผลไม้แล้วก็อาหารได้ไหมครับอาจารย์
อ๋อด้วยความยินดีฮะถ้าเป็นข้อมูลทางโภชนาการก็ยินดี
ก็หมูแดงอะค่ะก็ได้ทำงานอยู่ในโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคของอาจารย์จงจิตค่ะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่เรียนกับอาจารย์จงจิตค่ะจบโภชนาการและการกำหนดอาหารจากจุฬาค่ะ
ฮะ อ๋อ อ๋อ
ก็ถ้ายังไงหมูแดงจะขออนุญาตถวายความรู้นะคะกับพระอาจารย์แล้วก็อาจจะมีการระบุชื่อผลไม้บ้างนะคะ
เจริญพร เจริญพรตา
ในส่วนของการถวายผลไม้อะค่ะหมูแดงแนะนำเพราะว่าผลไม้อะค่ะ จะมีคุณค่าทางโภชนาการค่ะมีทั้งวิตามินแล้วก็เรื่องของใยอาหารค่ะ
ฮะ
โดยใยอาหารนะคะจะมีประโยชน์ในการที่จะช่วยให้เราอิ่มนานยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายช่วยในเรื่องขอืง
อื ม อ ม
การทำให้น้ำตาลในผลไม้อะค่ะเข้าสู่เลือดช้าลงค่ะ
อืม
ซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้เราอิ่มนานยิ่งขึ้นถ้าเรื่องของระบบขับถ่ายก็จะช่วยเรื่องลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
พระได้ฉันบ่อยก็คือน้ำผลไม้ ถามว่าต่างกันไหมลูกระหว่างพระอาจารย์ฉันน้ำผลไม้โดยตรงเลยเนี่ยหรือว่าเลือกฉันผลไม้ที่ผ่านการขบเคี้ยวเป็นลูกๆที่เราสับๆหั่นๆแล้วเนี่ยมันต่างกันไหมฮะหรือคุณค่าหรือว่ากระบวนการไม่ต่างกันเลยต่างกันไหมฮะ
จริงๆในส่วนของผลไม้จะแนะนำผลไม้เป็นลูกๆมากกว่าเจ้าค่ะเพราะว่า
อ๋อ
สมมุติเลยนะคะถ้าหมูแดงนะคะทานส้ม
อ่าอ่าอ่า
ทานแค่2ผลหมูแดงอาจจะอิ่มแล้ว
อ่า
แต่ถ้าในการคั้นน้ำส้มอะค่ะ
อ่าเป็นน้ำ
เราอาจจะต้องใช้ส้มมากกว่า2ผล
อ๋อ
เราอาจจะใช้ประมาณ10ผลเนี่ยค่ะซึ่งเมื่อทานเข้าไปเราก็จะได้น้ำตาลของส้ม10ผลในทีเดียว
อ๋อนี่คือความต่างกัน
ใช่เจ้าค่ะ จริงๆก็คือผลไม้เป็นลูกๆแล้วก็ค่อยเป็นน้ำผลไม้ที่มีกากแล้วก็ค่อยเป็นน้ำผลไม้ที่ปั่นแยกกาก
อื
จะเหมาะกว่า
มคือโดยสรุปแล้วก็คือแต่ถ้าเป็นไปได้ ผลไม้นี่ก็คือเลือกฉันที่เราเป็นฉันเป็นลูกเป็นชิ้นๆดีกว่าที่จะเป็นน้ำผลไม้โดยตรงใช่ไหมฮะโดยธรรมชาติของร่างกายจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อีกในมุมหนึ่งก็คือผลไม้แปรรูปที่เป็นผลไม้อบแห้ง
อ๋อ อ่า อ๋อเคยเห็นนะบางอย่าง เช่นเป็นขนุน อบกรอบอย่างเงี้ยนะฮะ เคยเห็นเหมือนกันฮะฮะ
พวกนั้นก็จะผ่านกระบวนการมากกว่าค่ะคุณค่าทางพวกวิตามินใยอาหารก็จะไม่ค่อยเหลือแล้ว
อื ม ในเรื่องของความที่จะเลี่ยงจะงดจะเว้นเนี่ยเป็นผลไม้ประเภทไหนบ้างครับที่เรา
จริงๆหมูแดงคิดว่าอยู่ที่ปริมาณมากกว่าค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ คือถ้าเป็นผลไม้ที่หวานมากๆอย่างเช่นอาจจะขนุนหรือว่าผลไม้แช่อิ่มต่างๆเนี้ยอาจจะน้อยกว่า ใช่ค่ะแต่ถ้าผลไม้หวานน้อยก็อย่างเช่นแอปเปิลชมพู่ฝรั่ง
อ๋อ อืม
แก้วมังกรพอได้ค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะสาธุสาธุสาธุ
ค่ะ ส่วนในเรื่องของปริมาณก็จะแนะนำถ้าเป็นผลไม้เป็นลูกๆอะค่ะก็แนะนำประมาณ1กำปั้นหรือว่าประมาณลูกหนึ่ง
ไม่ให้เกินนั้นประมาณนั้น
ฉันครั้งละประมาณนั้น
ถ้ามากเกินไปจะอะไรฮะน้ำตาลจะเยอะเกินไปใช่ไหม ถ้ามากเกินกว่านั้น
ถ้าปริมาณมากไปน้ำตาลจะเยอะไปจ้ะค่ะ
อ๋อร่างกายก็จะมีปัญหาในเรื่องการขับออกมาโดยธรรมชาติใช่ไหมฮะก็จะเหลือตกค้างอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าน้ำตาลในเลือดสูงก็อาจจะส่งผลเสี่ยงเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นผลไม้ที่เราต้องหั่นเป็นชิ้นๆก็อาจจะไซส์หนึ่งประมาณจานรองกาแฟก็ได้ค่ะจานรองกาแฟชั้นเดียวอะค่ะไม่ใช่ซ้อน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อเราจะเห็นบ่อยใช่ไหมน้ำผลไม้หนึ่งกล่องเนี่ยถ้าเป็นน้ำส้มก็แล้วกันหนึ่งกล่องจะมีส้มประมาณกี่ลูกฮะโดยเฉลี่ย
จริงๆแล้วแต่แล้วถ้าเป็นกล่องก็คือเขาจะแปรรูปใช่ไหมเจ้าคะก็อาจจะเป็นต้องแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ผลไม้ด้วยเพราะบางทีจะมี
อ๋อ อ๋อ
25% 100% อย่างเงี้ย
คือเขาผสมอย่างอื่นเข้ามาด้วยว่างั้นเถอะไม่ใช่น้ำผลไม้อย่างเดียวอ๋อ
เขาก็จะใช่อาจจะเป็นน้ำแล้วก็อาจจะเป็นพวกน้ำเชื่อมน้ำตาลอย่างนี้ก็แล้วแต่
อืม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 
แตกต่างกันไปตามสูตร
นอกจากผลไม้เรามีอย่างอื่นแนะนำไหมเกี่ยวกับพวกภัตตาหารอย่างนี้มีไหม
ถ้าอย่างข้าวใช่ไหมคะก็จะแนะนำเป็นข้าวกล้องครึ่งข้าวขาวครึ่งเพราะว่าในส่วนของข้าวกล้องก็จะมีเรื่องของกากใยแล้วก็วิตามินมากกว่าข้าวขาวแล้วก็เนื้อก็แนะนำเนื้อปลาหรือว่าเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำก็นอกจากจะมีอาหารแล้วก็ผลไม้มาถวายแล้วนะคะอาจารย์จงจิตก็ได้ฝากของให้พี่แพทมาถวายพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ
อื ม เจริญพรนะสาธุ
ค่ะพระอาจารย์คะวันนี้ค่ะอาจารย์จงจิตได้ฝากแฟ้มนะคะเป็นสื่อที่ทำใหม่ของโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคมาถวายพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ
เป็น 4.0 แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ 4.0 ข้างในก็
ฉบับอัปเกรด
มีโปสเตอร์มีสายวัดเอวมีคู่มือโภชนาการแล้วก็มีสูตรสงฆ์ไทยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ปรับรูปแบบให้สามารถพกพาได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อรวมอยู่ในแฟ้มเดียวกันเลย
ใช่ค่ะรวมอยู่ในแฟ้มเดียวกันเลยเจ้าค่ะ
อนุโมทนานะเจริญพรสาธุ
ค่ะ
อาจต้องสังเกตดูนะว่าเอ๊ะทำไมพระอาจารย์ไม่ได้เตรียมผ้ามาด้วยความเข้าใจแล้วถ้าโยมผู้หญิงถวายใช่ไหมลูกนะพระต้องใช้ผ้ารับนะ ถ้าคุณไม่ใช้ผ้ารับนี่เป็นอาบัติใช่ไหมฮะ แต่ขอสอดแทรกความรู้ตรงนี้นิดหนึ่งว่าที่จริงแล้วนะครับในพระวินัยเนี่ย โยมผู้หญิงหรือผู้ชายถวายพระสามารถรับได้เลย ไม่ต้องใช้ผ้าแต่ว่าการใช้ผ้ารับเนี่ยเป็นระเบียบปฏิบัติคตินิยมของพระสงฆ์ในประเทศไทยเราถือปฏิบัติตามกันอันนี้ขอถวายความรู้ให้กับพระสงฆ์องค์เณรบางรูป อาจยังเข้าใจผิดอยู่ว่าถ้าผู้หญิงถวายต้องใช้ผ้ารับอันนี้พระวินัยไม่ได้ห้ามนะครับ
ค่ะ
พระไตรปิฎก45เล่มคุณได้เปิดดูเลยนะถ้าคุณได้เปิดเจอคุณได้เก่งมากไม่มีนะฮะแต่ว่าทำไมถึงใช้ผ้ารับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามอันนี้พระอาจารย์ส่วนตัวเราเห็นชอบว่าเป็นระเบียบปฏิบัติที่งดงามมาก เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ไทยพระเถรานุเถระลงมานะท่านใช้ผ้ารับเมื่อโยมผู้หญิงถวาย เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นระเบียบปฏิบัติที่งดงามแบบนี้ แม้ว่าจะพระวินัยจะไม่ได้ห้ามแต่เพื่อความงดงามเรียบร้อยเราก็ปฏิบัติตามคตินิยมนะของพระสงฆ์ไทยเราเพราะฉะนั้นเมื่อเรามากัน3คน มีน้องผู้ชายอยู่1คนนะพระอาจารย์ไม่ได้เตรียมผ้ามาก็ขอให้น้องผู้ชาย เป็นตัวแทนในการถวายก็แล้วกัน สาธุสาธุ สาธุ สาธุ โอ้ดีเลย นี่เป็นธรรมโอสถเลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นเวอร์ชั่น 4.0 ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่อยู่ใน อันเดียวกันหมดเลย โอ้พกพาสะดวกเลยนะเป็นแฟ้มคู่มือในการดูแลสุขภาพนะ
ใช่ค่ะพระอาจารย์
อนุโมทนาทั้งอาจารย์จงกิจทีมงาน นะทุกท่านสสสโดยเฉพาะ ที่ขาดไม่ได้ก็น้องทีมงานจากรายการทีวีนะ WTV ของวัดยานนาวานะที่เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่ส่วนที่ดีงามของศาสนาพุทธสุดยอดมากนะของฆราวาสญาติโยมที่มีต่อพระสงฆ์เป็นการดูแลสุขภาพร่างกายที่งดงามมากอนุโมทนาขอบคุณมาก
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้นเจอจังฟูดของทอดก็ฉันเพื่ออยู่ไปวันๆแต่พระบางรูปตอนบ่ายซื้อน้ำปานะมาฉันน้ำหวานน้ำตาลต้นเหตุเบาหวานและความดันสุขภาพของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไร